สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้มาที่ไทยวัสดุครับมา ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าไทยวัสดุช่วงนี้ครับของถูกมาก ครับของก็จะถูกหน่อย <laughs> มาซื้อน้ำกลั่นครับ วันนี้น้ำกลั่นหมดครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับ ว่ามันหมดยังไง นี่โอ้โหครับ เกือบเกลี้ยงครับ นะ เนี่ยสำหรับคนผู้หญิงนะครับที่ ต้อง เติมน้ำกลั่นนะครับ นี่ผมใช้ FB ครับ FB 135ครับเคยรีวิวไว้อยู่ช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงมันแกะไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกลั่นกัน เนี่ยตายแล้วครับไม่มีที่ ใส่รูเลย นะครับ น้ำกลั่นนะครับก็เติมสักหน่อยครับ ลำบากนิดนึงไม่ได้เติมน้ำกลั่นในงานมาครับบอกเลย เติมประมาณไหนครับ ก็เกือบเกือบนะครับเกือบเกือบแต่ไม่ต้องเต็มมากนะครับ ใครที่ ไม่มีน้ำกลั่นเติมนะครับรีบเติมด่วนผมเองเกือบตายครับบอกเลยดีนะน้ำกลั่นมันเหลือลงไปน้อยหนึ่งอย่างน้อยเดือนละครั้งครับคนผู้หญิง นะครับใครที่ โอ้โหนี่ลำบากครับบอกเลย ก็เป็นไปได้นะ พุ่งแรงมากครับต้องไปหากรวยนะครับ ไม่ได้ใส่กรวยไว้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้โอ้เละครับ น้ำกลั่นหายไปเยอะนะ8 บาทจริง8 บาทจริงถ้า อันนี้มันสามารถใช้มือได้อยู่นะครับมันไม่กัดครับถ้าเป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์จะไม่กัด นะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยเติมเลยนี่เติมซะครับ เติมเถอะนะครับ ทำไงดีเนาะถึงจะ ลงได้นะครับ เนี่ย ถ่ายคลิปด้วยครับก็เลย มันดูนะครับทุกๆ1 เดือนนะครับ เติมแต่พอให้มันขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าหลักการเติมเนี่ยบางคนบอกอุ้ยเติมขนาดนี้มันก็เนี่ยผมเติมนะครับผมก็เติมเต็มประมาณเนี้ย เดี๋ยวต้องหาอะไรครับหา ตัดแล้วครับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตัดกลวยก่อนครับแป๊บหนึ่งครับหาขวดกัน นะครับ เติมไงดี มีแก้วไหมเนาะบนรถ ถ้ามีแก้วได้ก็ดีนะ ครับหาแก้ว ใครจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหาก่อน ผมต้องหากงหาแก้วเพราะว่าไอ้ขวดน้ำผมก็ทิ้งไปหมดแล้วนะครับทิ้ง ขวดเล็กทิ้งหมดแล้วนะครับไม่มีขวดเลย นะครับก็อาจจะเป็น แก้วกาแฟนี่แหละวะ นะครับไม่ได้เสียดาย นะครับไม่ได้เสียดาย นะครับหาก่อนครับนี่หมดเกือบทุกล็อกครับนี่หมดเกือบทุกล็อกเลยครับน้ำกลั่น นะครับ มันไม่ได้เอา กรวยมาด้วย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลายคนถามว่าเติมน้ำกลั่นขนาดไหนจึงจะพอดี นะครับ ก็ เติมให้มันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับประมาณเต็มเลยก็ได้ นะครับแต่ก็ต้องไม่ต้องล้นมากนะครับ เมื่อกี้ผมเทผิดไปนะครับก็ ต้องลงเลยนะครับนี่ วิธีการเติมน้ำกลั่นที่ถูกต้อง เมื่อกี้ผมเติมให้ดูผิดๆนะครับ วัดลงไปเลยนะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวน็อกครับแบตเตอรี่ไม่ใช่น็อกหรอกเขาเรียกว่าไอ เวลามันเดือดอ่ะมันไม่ออกนะครับ ต้องหมุนต้องหน่อย น้ำกลั่นหมดพอดีครับไป นะครับไปเป่าพวก กองพอดีมันกดหมดพอดีครับ ครับแบตแห้งแบตอะไรก็ตามสามารถเช็คได้ครับแบตแห้งก็จะ ต้องใช้ตรงนี้หมุนออกนะครับ นี่รีวิว FB 135นะครับใช้มาจะ2 ปีแล้ว นะฮะนี่ดูนะครับนี่จะ2 ปีแล้ว นะครับนี่ใกล้ถึงแล้วนี่เกือบ2 ปีแล้วนะครับ แบตทนมากนะฮะแบตทนตัวนี้ทนมากครับลูกนี้ครับ เช็คทุกรูนะครับ ให้เท่ากันนะเอาให้เท่ากันนะครับ น้ำกลั่นนี้สามารถเอาไปเติมหม้อน้ำได้แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้เติม เติมนะครับใครที่ยังไม่เช็คนะครับรีบเช็คด่วนครับ ผมคนนึงแหละครับที่ ขับรถมาเป็นเดือนลืมเช็คน้ำกลั่น ในหม้อน้ำ ในหม้อแบตนะครับเกือบแล้วครับ เลยเช็คนะครับเอาให้ครบเอาให้เท่ากันเลยนะครับ เป็นการล้างหม้อแบตไปในตัว นะครับแต่ก็ไม่เหมาะครับต้องหาผ้ามาเช็ดอีก นะครับต้องหาผ้ามาเช็ดอีก เราก็พยายามจะไม่ให้มันหกเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่น้ำกลั่นไม่กัดนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำกรดนี่กัดแน่นอนครับ นี่ เช็คเสร็จแล้วต้องสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ถ้าเราเก็บนะครับ ต้อง ใส่ฝาดีๆนะครับ โดยเฉพาะใครที่จะเก็บบนรถนะครับ ต้องพยายามหาที่เก็บดีๆนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำความสะอาดรถนะครับ ก็ จะเยอะหน่อยนะครับ จะเยอะหน่อย ผมซื้อนะครับ ที่นี่ผมซื้อไว้ทั้งหมด3ขวดนะครับ ก็ใช้ไปขวดกว่า แล้วก็หกไปด้วยนะครับ หกไปด้วย รถคนทำงานครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ผ้าผม ไว้เช็ดรถนะครับ กระเป๋าก็จะมีหลายใบหน่อยนะครับ กองก็เป็นกอง ธรรมดานี่แหละครับ พอ อันนี้ไปสักพักหนึ่งก็สตาร์ทรถไว้ก่อนนะครับ เหมือนวอร์มเครื่องครับ วอร์มให้แบตเตอรี่มัน ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เช็ดทำความสะอาด นะครับ เช็ดเราจะเช็คด้วยนะครับ เช็คด้วย โอเค นะครับเดี๋ยวหาขยะก่อนมีขยะไหม มีก็ใส่หลังรถ เดี๋ยวหาถังขยะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพอหลังจากที่เราเติมน้ำกลั่นเสร็จแล้วนะครับ มาสตาร์ทรถครับ สตาร์ท warm ไว้สักแป๊บหนึ่ง ประมาณ1นาทีถึง2นาทีนะครับ แล้วเราก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ชึ่งแล้วครับ แบตเตอรี่ชึ่งนะครับ ผมขับรถมาก็ เมื่อกี้ก็ ประมาณ4 โลนะครับ4 กิโลพอดีผมไปเอาไปกรองไปเป่านะครับ เอาไปเป่าเอ้ยไม่ใช่เอากรองแอร์ไปเป่า นะครับ เละครับบอกเลย นะครับ เละครับ ขออนุญาตปิดไฟนะครับ ตาร์ท warm ไว้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คก่อนที่เราจะอันนี้เราก็ปิดฝาให้มันแน่นนะครับ ฝาให้แน่นพวกนี้มันต้องถอดเปลี่ยนถอดตีถอดมาดูนะครับ ทุกๆเดือนครับ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนนะครับ อากาศเมืองไทยมันร้อน แต่วิธีการปิดแบบเมื่อกี้นะครับ เหมาะสำหรับรถที่ ไม่มี ที่ผมโยนฝากระโปรงลงนะครับ ตามจริงผมทำให้ดู2รอบแล้ว บางคนก็บอกว่า ไม่ได้ครับ เดี๋ยวบุบ มันก็จริงครับสำหรับบางคันแต่บางคันถ้ามันมีคานแข็งๆเหมือนของผมเนี่ย มันจะไม่บุบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้สำหรับให้กับคุณผู้หญิงที่เติม น้ำกลั่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เติมยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำแบตแห้ง ซึ่งแบตแห้งในโลกนี้ไม่มีความจริงเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่มีอยู่จริงครับในโลกนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เติมนะครับ แนะนำเติมเถอะ ผมโดนมาแล้วครับ เกือบไม่รอดนะครับ วอร์มไว้สัก1 นาที 2 นาทีนะครับ ก็ถ้าใครมาอยู่ข้างนอกก็สามารถเอารถออกไปได้เลยนะครับ ผมจะมาไทยวัสดุเนาะ ของที่นี่นะครับ ผม ก็เช็คราคาเนาะถ้าเราไปซื้อตามห้างก็15 บาท ในยี่ห้อเดียวกันด้วยนะหยดน้ำนะครับ15 บาทครับนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้ามาซื้อไทยวัสดุตอนนี้มันขวดละ10 บาท ขวดละ10พอดีมันเป็นทางผ่านกลับบ้านด้วยนะครับ ก็เลยแวะซื้อเลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ยอดไลค์ขึ้นสูงๆยอดวิวขึ้นสูงๆนะครับ ก็เป็นการเติม และเป็นการบำรุงรักษาแบตเตอรี่นะครับ รถผมนี่แบตลูกนี้ ใช้มา2 ปีแล้วจะ2 ปีแล้วนะครับ แบตยังชึ่งอยู่นะครับ ก็ถือว่า ไม่กำลังไม่ตกนะครับ คิดว่าแบตลูกนี้น่าจะประมาณ4 ปี ถ้าใช้แบบดีๆ4 ปีนะครับ มีถึงแน่นอน เราลองดูนะครับว่าจะถึงไหม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเป็นแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ